สวัสดีจ้าพี่น้อง มาหาปลาเด้อ โดดโดดคุณปู่ ได้ไหมปู่ ได้ไหม บรรยากาศนะคะพี่น้องจ๋า อ้าว อันนี้สิหาหยังบาดนี้
มาหาหอย
โอ้ หาหอยบ่ <laughs> พาพี่น้องไปหาหอยเนาะ
พาพี่น้องไปหาหอย
โอ้ ไอ้ฝ้ายก็ตามไปด้วย
อันนั้นหาปลา อันนี้
หาหอย ไปพี่น้อง ไปหาหอยด้วยกันเด้อ โอน ไป ไป ไป
เออ ไปหาหอยไปด้วยกันมา
<laughs> ไปเบิ่งวิธีหาหอยนะพี่น้องจ๋า ไปเลย หาหอยหาปลากันจ้า ไป ตั้งใจเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ ลุยน้ำลุยคลองไปเลยเด้อ นี่ <laughs> ไป ข้ามน้ำแล้วบาดนี้ โหนคุณปู่หาหอย โอ้แม่นหาปลา <laughs> ไป ไป ไป
มึงให้อ้ายไปรับได้ละเพียงคอกูละได้
บ่เพียงคอแล้วบ่
เออ
กูเป็นหยังแค่นั้นดอก
เอา มึง
เอ้ย
เจนโทรศัพท์
ไป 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 ฝ่าย
ต้องเรียกมา
ไปเลย
จับเรืออ้ายนะ
นั่นแหละพี่น้องจ๋า พูน พูน ไอ้กี้ ไอ้ฝ่าย
เลิกอยู่ได้
ไปเลย พูน พี่น้องเอ๋ย สมาชิก
เออ
ไปเลยจ้า
เพียงคอกูแล้วกูแย่
โอ้ น้ำเพียงคอยังแย่พุ่นน่ะ
เออ กูยังแย่เลย กูยังแย่
<laughs> น้ำลงพี่น้อง ตอนนี้น้ำมันลงบ่ทันแหนั้นผ่านได้
กูยังแย่ โอ้ เพียงปาก
โอ้ คุณปู่หาปลาค่ะพี่น้องจ๋า หว่านปลาได้เยอะไหมปู่ ได้เยอะไหม หว่านเนี่ย เอาเรือลง ตอนนี้น้ำกำลังลงพี่น้องจ๋า หาหอยกัน มันขึ้นช่องนี่ล่ะ หาหอย หาหอยกันจ้า นี่น้ำกำลังแห้ง พี่น้องจ๋า ไปเลย นี่ โอ้ โทรศัพท์ก็ตกน้ำ เข้าน้ำพี่น้องจ๋า นี่ น้ำกำลังแห้ง หาหอยหาตามันเด้อพี่น้องเด้อ นี่มันก็น่าสิมีน้ำแห้ง เนี่ย น้ำแห้งแล้ว ไปเข้าป่าจาก หาหอยกันเด้อ พี่น้องจ๋า นี่ บรรยากาศเราทำมาหากินนะคะ พี่น้องจ๋า
ลูกหนึ่งลูกเล็ก
โซพี่น้องดิ
ลูกเล็ก
เนี่ย หอยพี่น้องจ๋า หาต่อ นี่เนี่ย วิธีบ้านๆ พี่น้องจ๋า อยากกินเราก็ลงคลอง หาปูหาหอยกัน บางทีมัน อันนั้นมันก็สิมีตานะคะ พี่น้อง ตามัน ตอนนี้คนงมหลายมันก็เลยตามันไม่มีเลยเขี่ย น่ะ ได้อีกแล้วลูกหนึ่ง ปงเลง ส่งทางนี้ดิ นี่แหละ วิถีชาวบ้านเขาทำยังไง หากินยังไง กกกก แล้วแสดงหอย แต่ลูกไม่โตใช่ไหม ลูกกลาง
ต้องได้หอยใหญ่ไม่โต
<laughs> เนี่ย โคกแรกอีกแล้วนะ ลูกหอย ลูกโตเลย แบบนี้แล้วมาหาเขี่ยไปสิพี่น้อง คนก็หาเยอะ บางทีมันเจอม่องมันก็ได้เยอะ
หาตามตา
ได้หาตามัน อันนี้เราเขี่ยเอา
คนหาเยอะต้องเขี่ย
อันนี้ป๋านะคะพี่น้องจ๋า คุณปู่หว่านป๋าแล้ว ป๋านี่เราจะเก็บไว้ยามรอบ แต่ยามรอบปูใส่ปูต่อพี่น้องจ๋า หาทั้งปูหาทั้งหอย โอ้ย ช่วยกัน คนละไม้คนละมือ ไป ไป ทีนี้ก็สิไปหา อันนี้ก็สิไปใส่ลอบพี่น้อง ยามลอบ แล้วก็สิไปหาหอยต่อพี่น้องจ๋า ไป
ปลาขึ้นมาเรื่อย
บรรยากาศพี่น้อง น้ำกำลังลง
ไม้พายเรือ
นี่พี่น้องจ๋า นู่นก็เกียมวางด่าง อันนั้นสิวางด่างปลากดนะพี่น้องจ๋า ด่างวางประมาณ 10 นาที หรือ 30 นาที เราค่อยมายาม พวกปลากดปลาอัน อิหยังพ่อ ปลานวลจันทร์เนาะ เมื่อวานนี้พ่อได้ปลานวลจันทร์สามตัวมาลาบ โอ้ย แซ่บพี่น้องจ๋า นี่แหละ หากินน้ำคลองของเราเนี่ย เวลาน้ำลงเราก็มาหาเอา เวลาน้ำขึ้นน้ำอะไรก็ว่ากันไป น้ำขึ้นมันจะหาไม่ได้
ใส่ในเรือได้บ่ ลงไปเอาบ่อที่นี่
อ๋อ พี่น้อง พี่น้องจ๋า โอ้ โอ้ โอเค จวด เดี๋ยวไปคัดนะพี่น้องจ๋า
ไปละ พี่น้องยังบ่ทันเห็นปูทำไม
มันจะมืด ปึ๊บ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 สวบสวบหมานไหมหมานไหมหมานไหมจ๊ะ
โอ้ ได้สามได้สี่
สี่ตัวสี่ตัวพี่น้องจ๋านี่แหละปูของเรา แล้วเราก็ใส่เหยื่อพี่น้องจ๋าใส่เหยื่อปลาลงไป วิธีหากินนะคะ พี่น้องจ๋าง่ายๆครับ <laughs> ธรรมศาสตร์ของเรา หาปลาหาปูได้ทั้งปูได้ทั้งปลาได้ทั้งหอยหอยเอ่ยหอยหน่อยหอยนิดก็ว่าหอยจิตหอยจอย <laughs> มีเบิดหอยอันเป็นหอยพลอกพี่น้องจ๋าไป
อันนี้มันคือมาลอยกลางเว้นตัวนี้
โอ้ยลอยปูลอยแล้ว
มันออกจากอันนี้บ่
จับออกจากรอบ
เออย่านเยอะ
หมานไหมหมานว้าวว้าวว้าวโซพี่น้องปลาโตพี่สั่งกันนะก็โดนแต่อันนี้ <laughs> อุ้ยโอ้โห
โลลายเป็นงับมือเจ้าของดิ้นตาย
ปึ๊บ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 เทพรวด ใส่ปลาลงไปปลาเหยื่อลงไปไปต่อพี่น้องจ๋านู่นแหละติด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 กันเลยวางรอบยามรอบปูกันเด้อไปสเวปสเวปสเวป
ตัวนี้คือนักเขนักน้ำบ่
โอ้โอ้ว้าวตัวใหญ่ตัวใหญ่บึงเกิงบึงเกิงเลยพี่น้องจ๋าอ้าวมัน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 
คาด
ลอบทะลุเลยใช่ไหม
เออเนี่ย
โอ้
ตัวน้อยลงยำมันก็ตัด
เออทะลุเลยพี่น้องจ๋าแล้วก็ใส่ปลาลงไป
มันตึกอีกแบบนี้ก็สิเป็นนั่นอีกมันเป็นขาดไปดิเอาตัวน้อยออกตัวใหญ่บ่ออกดอก
ไปไปลุย
โอ้ในป่าเขาใส่บ่
ลุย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 
ป่า
แวบ แวบ ว้าว กี่ตัว สี่ตัว
จะได้ตัวเดียว
สี่ตัวพี่น้องจ๋า
สี่ตัวได้ตัวเดียว
ดูพี่น้องจ๋า ไปไป ถือกล้องไล่หลัง <laughs> ไป ถือกล้องไล่หลัง เลยพี่น้องจ๋า หมานไหม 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 โอ้ ติดสู่ด่างพี่น้องจ๋า
สี่ตัว จะได้ตัวเดียว
แวบ แวบ เอ้ย หมานไหม หมานไหม ว้าว สองตัว สองตัวติดสู่ด่างนะพี่น้องจ๋า
เอาอยู่บ่
อันนี้ที่ตามป่าหญ้านะพี่น้องจ๋า ตามป่าหญ้าก็มีปูเช่นกัน
แหละ
โอ้ ได้ โอ้ พี่น้องจ๋า มีครบ <laughs> มีครบใช่ไหม
เออ สีเหลืองก็มี
โอ้
มีหมดสีเหลือง
เอิ้น เออ
โอ้ ตัวนี้ก็ได้
หมาน
โอ้ยยก
โอ้ ปลาตัวอีก อีพวกอีเบะ ไม่ใช่ อุ้ย
เป็นสิบ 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 แต่ก็บ่ได้อันเบิด
โอ้โห เป็นรอบอันเนี้ยพี่น้องจ๋า โอ้
เป็นกล่อง รอบเป็นกล่อง ลงเลยตัวน้อยตัวนี้
พี่น้องจ๋า โอ้ เรายามมาได้แล้วนะคะทุกคน นี่ เราจะมาคัดไซส์ปู ตัวใดที่มันอันนั้นเราก็ไปปล่อยไว้เนาะ เอาแต่ตัวมันแน่น เนี่ย ยามมาได้แล้ว โอ้ พี่น้องจ๋า โอ้ย หมาน หมาน ครึ่งกะมังเอาโลด <laughs> โอ้ย โชคดี โชคหมาน โอ้ ยังไม่ค่อยโตเลย เป็นปูกลางนะคะทุกคน ปูไซส์ 2 ขีด ไซส์ละขีด ฝากลูกฝากหลาน ฝากเอฟซีทุกคน ขอขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องจ๋า ได้ปูคือเก่า ได้ปูคือเก่า ใช่ไหมพี่น้อง <laughs> ว่ากันไป ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกเลิฟ พี่น้องจ๋า